มาดูปลาแม่น้ำมูลค่ะคุณผู้ชม ปลาแม่น้ำมูลที่วัดส้มป่อยใหญ่ อำเภอราศีสไลย อันนี้ปลาที่วัดนะคะ เป็นจุดให้อาหารปลาของวัดส้มป่อยใหญ่นะคะ ดูค่ะ นี่คือลำน้ำ ลำน้ำมูลแม่น้ำมูลเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูปลาใกล้ๆค่ะ โฟกัสปลา เราเอาอาหารมาเลี้ยงเขานะคะ ช่วงนี้ โอ้ มองเห็นไหมคะคุณผู้ชม ดูปลาเขา โอ้ ดิ้นบุบบับบุบบับเลย อือหือ นี่ ตัวใหญ่มากจ้า คุณผู้ชมค่ะ ตัวใหญ่มาก นี่คือแม่น้ำมูลนะคะ มองไปไกลๆคือแม่น้ำมูล นี่ ในช่วงที่ไม่มีอาหารเพิ่นก็จะเงียบๆนะคะ เมื่อได้อาหารลงไปเพิ่นก็จะดิ้นกันดุบดับดุบดับเลย ตุ๊บปั๊บเลย ว้าว จุดนี้คือปลาแม่น้ำมูลก็ว่าได้นะคะ ตัวใหญ่มาก มาอยู่ที่วัดนี้ บริเวณวัด วัดส้มป่อยใหญ่ ตำบลส้มป่อย อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษค่ะ เป็นมีอาหารปลาที่ทางวัดเตรียมไว้นะคะ แล้วก็น่าจะหยอดตู้ตามกำลังศรัทธา อันนี้ถุงหนึ่งก็หยอดมา ยี่สิบบาทนะคะ เพื่อมาเป็นอาหารให้ทานกับปลา นี่อยากมีกล้องใต้น้ำให้คุณผู้ชมได้เห็นนะคะ ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก
อ่ะที่จะพูดเลยนะ นั่นแหละครับ คุณผู้ชมครับนี่คือวัดส้มป่อยใหญ่บ้านส้มป่อยตำบลส้มป่อยอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษนะ